สวัสดีครับบ่าวเซียงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปเฮ็ดจังไดคือให้ FC ถามหาพวกแต่บอกเลขบอกแนวใดวะ FC ถามหาโทรมาเป็นวุ่นๆว่าถามหาบ่าวเซียงรู้ว่าซั่น บ่าวเซียงอยู่ไสว่าซั่นอยู่บ้านใดสิไปหาว่าซั่นว่าสิเอาลูกระเบิดไปฝากว่าซั่น ไม่เฮ็ดคักเฮ็ดแน่แต่ว่าซั่นว่า ยมทูตอยู่ไสอย่ามาใกล้จักเที่ยเด้อยมทูตบ้านนี้ว่าซั่นว่า
อืม
บ่ได้กินฮอดกาแฟเนาะ
ก็เลยบ่ได้ฮอดกาฟงกาแฟ อ้าวว่าเป็นหยังดอกเดี๋ยวสัมภาษณ์แล้วก็เดี๋ยวสิให้ดอกค่ากาแฟบ่ยากดอกเด้อ แต่ FC ติดใจขนาดตอนนี้ เราก็บ่าวเซียงอยู่ไสว่าซั่นโทรมาวางเศร้าสายน่ะวัน
ให้แตะ2กับ8ไว้บ่
FC อยู่ไสว่าซั่นสิไปเยี่ยมฮอดบ้านว่าซั่นว่า คือมาให้คักให้แน่คือมั่นใจคักมั่นใจแน่แต่เรียกนะว่าซั่น แต่ว่าก็ถือว่าคันสิเว้าว่าพลาดก็ถือว่าพลาดอยู่ดอกแต่ว่าคันผิดแต้มเดียวเท่านี้สิเข้า
หนึ่ง
สามตัวตรงแม่นบ่
ผิดหนึ่งผิดจากหนึ่งคันเปลี่ยนเป็น หานี่เว้ย
เอ้ยบ่แม่นธรรมดาแต่ว่าถือว่าเลขมันก็มีถูกมีผิดเนาะเอาว่ากันแต่ว่าท่านฝันไปก่อนนี่
ฝันแล้ว
ฝันแล้ว
ครับ
ฝันแล้วเอาบัดนี้เว้าความฝันสู่ FC เฮาฟังซะก่อนว่าฝันมาจังไดก่อนที่มาเว้าเรื่องเลขเรื่องเบอร์บัดนี้
ฝันไปเที่ยววัดห้าง
หืม
เที่ยววัดร้าง
โอ้ฝันว่าไปเที่ยววัดร้างบัดนี้
ครับ
ยมทูตบ่ได้มาพาไปตัววัดร้าง
อืม ยมทูตพาไปเที่ยววัดร้างนะ
โอ้ยมทูตมาอีกแล้วพาไปเที่ยววัดร้าง
ครับ
ไปวัดร้างแล้วเปลี่ยนจังไดแน่ลองเว้าสู่ FC เฮาฟังมึงดูบัดนี้
แล้วมี ศาลามีวัด
ฮะ
แล้วก็มีพระอยู่ในหั้น
มีหยังแน่ก่อ
มี ศาลามีพระ แต่มี แม่ออกในหั้นในวัด
อ้าววัดร้างจังไดก็สิมีแม่ออกวะ มันเว้าแนวไหนนี่งงแล้วดินี่ ในฝันน่ะ
ครับ
พาไปเที่ยววัดร้างแต่ว่าหังมีพระก็ไม่ออกอยู่หั่น
ครับ
แปลกเลยเด้ฝันนี่เนาะ เอาบัดนี้เข้าไปหั่นเป็นจังไดเรื่องเล่าไปหน้ามาหลังว่าจังไดเอา
เป็นวัดเก่า วัดเก่า จั่งใดอ่ะ ก็ในเมืองผีก็มีวัดมีหยังกัน
โอ้เมืองผีก็มีวัดมีบ้านคือกันผีก็ได้เฮ็ดบุญคือกันมันต่อไป
ครับ
ได้ไปจังหันจังเพี้ยน ผู้เป็นพระผีพระนี่ก็ได้ ไปหาบิณฑบาตคือกัน ซั่นบ่ เป็นไดเลขว่านี่เอาเว้าหลายมันใหญ่ห่างเนาะ เป็นไดเลขว่านี่ได้มาไป
ตัวไหนล่ะ
ฮะ
ยังบ่ได้
เลขสูตรแหมเลขสูตรคือยังเฮาเฮ็ดน่ะแหม
เลขถูก
แต่ว่าฝันตัวเลขนี่ฝันยังบ่ได้เลขหรอกติ แต่เลขฝันน่ะยังบ่ได้แต่ว่าเลขสูตรนี่
ครับ
ได้ตลอดแม่นบ่
ครับ
เออเอากระดาษมาให้บ่าวเสี่ยงมึงดู กระดาษมาให้บ่าวเสี่ยงดูบางนึงมันก็คือว่าละเลขมันมีผิดมีพลาดเว้าหยอกแกซื่อดอก เออ <coughs> เอาคักงวดนี้ โอ้ย FC ตามหลายนี่ FC ออกว่าน้ำเด็กบ่าวเสี่ยงนี่เด้อว่าซั่นว่า เพิ่นให้ถือมันถือมันผิดมันก็ธรรมดาแล้วบ่พื้นเลขก็ได้เนาะ รูป82แทนที่สิเขียน52
บ่แม่นกลัวมันสิผิด FC คนหนึ่งคอมเมนต์ว่าจังซี่ล่ะ เลขอันน่ะออกวันศุกร์ใจบุญก็บุญพารวยบอก บ่าวเสี่ยงมาออกวันพฤหัสเพิ่นก็เลยเขียนพฤหัส
บอก
จ้ะ
โอ
บัด้นี้ออกวันเสาร์เด้อบัดนี้เด้องวดนั้นที่เพิ่นถามว่าเลขออกวันไหนเฮาว่าวันพฤหัส
โอ้มันผิดวันเฮาว่าวันพฤหัส
แม่น มันออกวันศุกร์
โอ้ยสัมพ่อแม่นล่ะแหม่งวดบางนึงเนี่ย โอ้ยตายตายก็
บัดนี้ออกวันเสาร์ก็แต่แม่นถือกันบ่ผิดแต้มเดียวแม่นว่า
เอ อสมัวเนาะนี่เนาะ
อืม
โอ้ยเอาเริ่มทำการแสดงบัดเนาะ วับนี่ มาเอาให้เบิ่งบ่าวเสียงเขียนเลยเฮางวดนี้เฮาสิเฮ็ดเงียบๆเฮาสิบ่สอกันปานใด
เข้าใจแล้วมาสิ
ให้เราใช้สมาธิ โอ้ยเขียนตัวน้อยแต่เนาะตัวหนังสือนี่เนาะ เออหาละเอาตามสะดวกโลดวันนั้นสิค่อยขยายหาดอกเอา พอดีๆเด้อ งวดสิมาเลขออกวันเสาร์บ่
ค่ะ
ออกวันเสาร์เด้อ เลขสิมานี่งวดออกวันงวดสิมาเลขออกวันเสาร์ เอาให้มันเป็นเป๊ะๆอันละบ่ต้องซีเรียสดอกมันถือมันผิดเป็นเรื่องธรรมดา FC ว่า เว้าหยอกซื่อดอกว่า FC นั่นน่ะ FC เขาเจ้าก็รู้จักอยู่ ให้เจ้าเข้าใจอยู่ว่าเลขมันถือมันผิดเป็นธรรมดากันเลย เอาเต็มความสามารถละ
แล้วหาบอก มือตรงห้ามันถึงมันจะกระพริบแต้มเดียวนึง
เอาก็ยังว่า โอ้เขาบอกมือผิดติ
แม่น
บอกว่าวันพฤหัสติ
บอกวันศุกร์
โอ้ยเสียดายโค้งสุดท้ายเนาะคันว่าซั่นเนาะ
เออ
เสียดาย
มาหาอยู่ดิ
เสียดายมาไทยโค้งสุดท้ายจังว่า
บ่าวเสี่ยงเราอยากน้ำหนาหน้าเพิ่นอยู่
หน้าจังได๋เฮาไปกรุงเทพ โค้งสุดท้ายน่ะเลขออก
แม่นแม่นเข้ามาวันศุกร์
เลขออกฮอดน้ำมือตัวนี้บ่าวเจียงเนาะ สมคนมักเลขอีหลีล่ะนะเห็นว่าอยู่เจ็ดอยู่มือน่ะอยู่นิ้วมือเลขเจ็ด เห็นชัดเลย เฮ็ดเป็นระเบียบเรียบร้อยดีเว้ย นี่เห็นว่าจำได้ว่านี่เลขลักษณะนี่งวดนั่นนี่ที่มันเข่าสามตัวนะนี่
หืม
เนี่ยเลขลักษณะนี่ล่ะ งวดว่างหนึ่งนี่ งวดที่มันเปลี่ยนได้ตัวเดียวเฮ็ดออกมาได้ตัวเดียวโคโลงสิ เห็นว่า
เขียนเลขบ่าวเสี่ยง
เป็น 8118เห็นป่ะงวดนั้นมันเปลี่ยนยังน่ะที่มันเข่าสามตัวแล้วนะเห็นว่ามันเปลี่ยนสิละเลขได้มั่งสิละ
อืม ตอนนั้นบ่ ตอนนั้น6อยู่นี่3 4 2อยู่นี่มันแตกข้างบนข้างล่าง6 อยู่ข้างนอก
ฮะ บัดนี้บ่ เลขที่แกเขียนนี่แกสิเป็น4224อยู่นี่เห็นบ่
แม่น
แล้วบัดนี้คันเลขชุดใดที่เป็น เลขชุดใดที่มันเป็นเลขตัวเดียวไปกลับนี่อยู่นี่ เขาดีดี
มักตัวนี้แห้ง อืม
เอา ตั้งแต่บ่ถ่ายคลิปก็บ่บีบแล้วรถดูดซ่วมนี่ก็บ่ไกลมาละ
มันแนมอยู่
เอามันถือแล้วเฮาบอกเลขปั๊บนี่รถดูดซ่วมไกลมาปั๊บนี่ถือแล้วงวดนี่
ว่ามันบีบว่าปีกปีกมันนั่นเด้
เอาโชว์เลขมานี่โชว์เลขมา นี่เอาโชว์ ให้ FC โชว์งามๆให้ FC เฮาเบิ่ง เอาออกมาทางข้างสิดูเบานั่นน่ะเห็นหน้าเบาเสียงนำตัว นี่ นะ เอาเข้าไปทางน้อย พี่น้องเข้าไปเห็นอยู่ดอกเอา เอาเบิ่งเอาเด้อพ่อพี่น้องครับ งวดนี้ได้มาจั่งซี่ล่ะวันต่อไป นี่ สังเกตคือจังงวดแรกที่เฮามาถ่ายเห็นว่า ตัวเลขที่เป็นลักษณะนี้เลยโอ้ยเสียดายบอกเลขให้มันถือวันเด้เนาะ
เนาะมันแตกสามตัวอีกก็บ่จัก
แล้วก็สั้นมันแตกสามตัว
ว่าแปดกับสองมาแล้ว เอาหนึ่งมาแทน
เอาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องครับ เบิ่งเอาเด้อนี่ซุ่มให้เบิ่งแล้วนี่ล่ะเลขบ่าวเซียงเมืองผี เลขบ่าวเซียง เลขยมทูตบ่าวเซียงล่ะนี่ว่าแต่หลับตาลงฝันเห็นแต่ยมทูตจังแนวใดดอก แต่เพิ่นก็ว่ามาเฮ็ดหยังกันดอกว่าแต่ว่าเพิ่นหังเห็นโลด เห็นแต่ผีเห็นแต่สางไปหลับตาลง ให้ว่าภาวะอยู่ตลอดเวลา
อืม
ให้ว่าหลับตาบ่ได้จังว่าเพิ่นบ่ใครนอนแต่บ่ใครนอนนี่
นอนบ่ได้
ถ้าหลับตาลงนี่เห็นผีโลดมันผวา
ยมมาทูตมาหาโลด
เออ เออ เอาโอเคครับผมชัดเจนแล้วล่ะบัดนี้เนาะ เอาบัดนี้ เฮ็ดให้ถ่ายรูปเนี่ยบัดนี้ถ่ายรูปให้ FC เนี่ยเฮ็ดจังซี่ นี่ให้เห็นหน้าหันหน้ามาพี่บัดนี้ เออเอา